มันยกขึ้นแบบจริงๆเลยอะดูแลรูปหน้ายกกระชับ
หน้ายกแล้วก็หน้าไม่ใหญ่แล้วก็แก้ไขให้ตรงจุด ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่กับคุณยูนั่นเองนะคะ คุณหมอมามาตินนั่นเอง ตัวจริงคือสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ดูเด็กกว่าอายุจริงมาก แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ เราก็ต้องแวะเข้ามาดูแลตัวเองเนาะ
ใช่
วันนี้คุณยูเลยแวะเข้ามาปรับหน้าเป๊ะกับหมอแตมนะคะ ไหนลองแบบว่าเล่าให้ฟังหน่อยว่าเออเรามีตรงไหนที่กังวลบ้างไหม จะได้แบบอ่ะดูกันว่า
คือจริงๆ ตอนแรกที่ตัดสินใจมาที่เนี่ยค่ะเพราะว่าเห็นรีวิวแบบเรื่องการแบบว่าดูแลรูปหน้ายกกระชับอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแค่ได้ยินคำว่ายกกระชับก็อยากมาแล้วเนาะ <laughs> มันมันเป็นเหมือนแบบเราอยากจะให้หน้ามันแบบยังอยู่แบบสตาร์ฟไว้อย่างนี้นานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากมาปรึกษาว่าแบบ
อ่า
เราจะทำให้แบบเออเขาเรียกว่าอะไรผิวหน้าหรือว่าหนังมันกระชับได้ยังไงบ้างอะไรเงี้ยมีหัตถการอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม โอเค ก็คือพอวัยอย่างเราเรานะสามสิบกว่าแล้วคอลลาเจนมันหาย พอคอลลาเจนหายอะสิ่งที่เกิดจากกับผิวพวกเราเลยคือผิวมันไม่ firm ไม่แน่นเนาะ สังเกตได้จากการตรวจนะ ก็คือที่หยิบผิวขึ้นมานะคะ ขออนุญาตนะคะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ยืดออกมา ถ้าสมมติผิวเรามันยืดได้ขนาดเนี้ยแปลว่าเอ้ยคอลลาเจนมันหาย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ควรจะทำเป็นกลุ่มพวกโปรแกรม biostimulator ก็คือเป็นการฉีดเพื่อกระตุ้นคอลลาเจน
อืม
แล้วก็มันจะมีกลุ่ม biostimulator แบบเป็นตัวใหม่ที่มันไฮบริดก็คือว่ามีการผสมตัว เอช เอ ไฮยาเข้าไปด้วย มันก็จะทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้น แล้วก็ผิวยกขึ้น แล้วก็แน่นขึ้น ก็เนี่ยพอเราตรวจผิวเนาะยืดยืดได้ แล้วเอาเวลาเรายิ้มยิ้มสุดๆ มันจะมีรอยยับยับเล็กๆ หรือเขาเรียก accordion line ตรงเนี้ย
ใช่
ตรงแบบแล้วก็มีเขาเรียกว่าบางจุดดูดูแบบมีแก้มห้อยนิดนึงด้วย
ใช่เพราะว่าแบบทำสีหน้าเยอะนะแสดงสีหน้าเยอะก็จะมีพวกแบบริ้วรอยอะไรเงี้ยเยอะกว่าคนอื่น
ใช่ก็โปรแกรม Biostimulator ตัวใหม่ก็น่าจะเหมาะกับคุณยูมากๆ ก็คิดว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำกันนะคะ
เป็นตัวไหนคะคุณหมอ
หมอพูดชื่อไม่ได้
อ้าวเหรอโอเค
แล้วก็อีกจุดหนึ่งเห็นบอกว่า
ใช่กังวลเรื่องแขนเพราะว่ายูก็ลดน้ำหนักทุกคนก็จะรู้กันอยู่แล้วนะว่ายูดูแลสุขภาพดูแลร่างกายรูปร่างอะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีบางส่วนที่มันแบบออกกำลังกายแล้วมันก็ไม่ค่อยลดก็คือแขนค่ะ
ใช่แขนจริงๆคือแขนคุณยูอ่ะก็ก็คือถือว่ามันมีไขมันส่วนเกินบางจุดละกัน ซึ่งโปรแกรม Fat Body อ่ะเขาจะเหมาะกับการฉีดลดไขมันเฉพาะจุด ซึ่งอย่างสมมติบางคนแขนเล็กแล้วนะ
อืม
แต่ว่ายังมีเนี่ยค่ะ บางจุดที่เรารู้สึกว่าไขมันมันยังเกินอยู่ เราก็สามารถมาฉีดโปรแกรม Meso Fat ได้เพื่อลดไขมันเฉพาะจุด แล้วก็ที่สำคัญนะคะ จะมีตัวกระชับด้วย เพราะฉะนั้นฉีดแล้วมันก็จะไม่ได้ย้วยนะคะ
อืมเหมือนกับว่ากระชับหนังด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
อืมงั้นวันนี้สิ่งที่คุณหมอจะทำให้ก็คือ HarmonyCa ใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ค่ะ
Fat Bomb ทำให้ผิวหน้าเรากระชับขึ้นแล้วก็สร้างคอลลาเจนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวไปติดตามกันดูนะคะ วันนี้ทำสองโปรแกรมว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเราก็จะเริ่มทำโปรแกรม เอ่อ Biostimulator ตัวใหม่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะมารอดูกันว่าเป็นยังไง ซึ่งเทคนิคที่หมอจะทำในวันนี้นะคะ เราเรียกว่าเทคนิค Harmonize Lift นะคะ ก็คือเป็นการประเมินโครงหน้าคนไข้นะคะ แล้วก็เลือกหัตถการที่เข้ากับคนไข้มากที่สุด แล้วก็เทคนิคการฉีดนะคะ ก็จะฉีดตั้งแต่ชั้นลึกนะคะ จนถึงชั้นตื้น เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาทุกชั้นผิวนะคะ เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดูดีที่สุดนั่นเอง เดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ เย้ค่ะ อันนี้ทำเสร็จแล้วข้างนึง หลังจากที่ทำเสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่ามันยกขึ้นแบบจริงๆเลยอะข้างเนี้ยดูดิเห็นปะข้างนี้มันจะมีแบบ
ค่อยๆ
กระป๋องแบบนี้แต่อันนี้
snatch ขึ้นมาเลย ก็คือเวลาฉีดตัว biostimulator ตัว hybrid ตัวนี้นะคะ เราจะต้องแบบไม่ใช่ฉีดกับใครก็ได้หรือฉีดเหมือนกันทุกๆเคสเนาะ ต้องวางแผนปริมาณในการฉีดในแต่ละจุดเพื่อให้หน้ายกแล้วก็หน้าไม่ใหญ่ แล้วก็แก้ไขให้ตรงจุดค่ะ
อืม
โอเค
ยกเลยจริง
เอ้ยป่าข้างนึงเสร็จสองข้างแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกระจกกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ
อืมตรงนี้ขึ้นไปแล้วเห็นไหมเนี่ย
แม่
บอกตากล้องด้วย
ลองยิ้มดู ก็ตรงที่ย่นย่นตรงนี้ดีขึ้น
ใช่แต่ก็ต้องรอให้มันกระชับอีก
ใช่ค่ะ เพราะว่าอันนี้เห็นหลังทำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมันจะยิ่งเล็กยิ่งหดเข้าไปอีก เพราะว่าผิวจะยิ่งแน่น
แต่มันหน้าไม่ตอบจริงๆนะ
ใช่ ที่หมอบอก
กำลังแบบว่าเรียวกำลังพอดีเหมือนเอาตรงนี้ออกไปเฉยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวคุณภาพผิวอาจจะสังเกตได้หลังจากนี้อีกประมาณเดือนสองเดือนลองยืดผิวดูก็ได้ แล้วก็ลองยิ้มดู รอยยับยับมันจะน้อยลง แล้วก็น่าจะพอมันแน่นขึ้นมันจะเหมือนถูกยกขึ้นไป before after ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะทำโปรแกรม MesoFat นะคะ เพื่อลดไขมันลดสัดส่วน ลดไขมันเฉพาะส่วนค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลย โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็ทำเสร็จสองโปรแกรมแล้วเนาะ ก็ฉีด Biostimulator ที่หน้า แล้วก็ฉีด MesoFat ที่แขนเป็นยังไงบ้าง แน่นๆอยู่เหมือนกันเนาะ ตอนแรกกังวลว่าเจ็บแล้ว
ใช่
แล้วพอระหว่างทำเจ็บไหม แล้วก็ทนได้ไหม
คือถามว่าเจ็บไหมมันเจ็บเหมือนกันแต่ว่ามันไม่ได้เจ็บทุกที่เจ็บบางครั้งเวลาที่แบบเอาเข็มเข้าไปนิดเดียวแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เจ็บแล้วใช่ค่ะส่วนอันนี้ก็แสบๆนิดหน่อย
โอเค ก็เดี๋ยวมารอติดตามผลกันนะคะ ขอบคุณคุณยูมากๆนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณหมอด้วยค่ะปรับหน้าเป๊ะกับหมอแตมที่ StampFleur Clinic ค่ะ